เสียงอ่านหนังสือ ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว EP 502 ผู้เขียนโดยมาซาโนบุ ฟุกุโอกะปีพุทธศักราช 2518 ผู้แปลโดยรสนาโตสิตระกูลปีพุทธศักราช 2530 พิมพ์ครั้งแรกมีนาคมปีพุทธศักราช 2530 เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ บทที่ 5 ตอนที่ 2 ใครคือคนโง่ กล่าวกันว่าไม่มีสัตว์โลกชนิดใดที่ฉลาดเท่ากับมนุษย์ และโดยอาศัยปัญญาดังกล่าว คนเราจึงกลายเป็นสัตว์โลกชนิดเดียวที่สามารถทำสงครามนิวเคลียร์ได้ เมื่อวันก่อนเจ้าของร้านอาหารธรรมชาติแห่งหนึ่งที่อยู่หน้าสถานีรถไฟโอซาก้า ได้ปีนเขาขึ้นมาที่นี่พร้อมกับพาเพื่อนมาด้วย7คนเหมือนกับเทวดาแห่งโชคทั้ง7ตอนเที่ยงในขณะที่เรานั่งกินอาหารที่ไม่ได้มีการตระเตรียมอะไรมากนัก ซึ่งอาหารที่เราทานได้แก่ข้าวกล้องกับจับฉ่าย คนหนึ่งในพวกเราได้กล่าวกับเพื่อนที่มาด้วยว่า ในบรรดาเด็กๆมักจะมีคนหนึ่งที่ไม่สนใจความเป็นไปของโลก เป็นคนที่หัวเราะอย่างเบิกบานเป็นสุข ส่วนอีกคนที่มักจะต้องเป็นม้า เมื่อเล่นเกม ขี่ม้าส่งเมือง ส่วนอีกคนก็มักจะมีเล่ห์อุบายในการชิงเอาขนมของผู้อื่นอยู่เสมอ ก่อนที่จะมีการเลือกหัวหน้าชั้น ครูมักจะพูดอย่างเคร่งเครียดจริงจังถึงความต้องการจะได้หัวหน้าที่มีคุณสมบัติในการเป็นผู้นำที่ดี และให้ความสำคัญกับการเลือกหัวหน้าที่เป็นเด็กฉลาด เมื่อมีการเลือกตั้งขึ้นจริงกลับกลายเป็นเจ้าหนูที่หัวเราะอย่างเบิกบานอยู่ข้างถนนกลับได้รับเลือก ทุกคนหัวเราะ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทุกคนหัวเราะทำไม ผมคิดแต่เพียงว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าสิ่งต่างๆถูกมองในแง่ของการได้และเสีย คนส่วนใหญ่จะมองว่าเด็กที่มักจะต้องเล่นเป็นม้าคือผู้เสีย แต่ความยิ่งใหญ่และความธรรมดาสามัญไม่อาจใช้กับเด็กได้ ครูคิดว่าเด็กฉลาดเป็นคนที่น่าสนใจที่สุด แต่เด็กๆจะมองว่าเด็กฉลาดจะใช้ความฉลาดในทางที่ผิด ซึ่งเด็กฉลาดจะเป็นคนที่จะเอาเปรียบคนอื่น การคิดว่าคนที่ฉลาดและสามารถดูแลตัวเองได้ดีเป็นพิเศษนั้นเป็นค่านิยมของผู้ใหญ่ คนที่กระทำแต่สิ่งที่เป็นเรื่องของตน กินและนอนหลับดี คนที่ไม่มีอะไรกังวลเป็นคนที่มีชีวิตอยู่อย่างน่าพึงพอใจที่สุดในความคิดของผม ไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าคนที่ไม่ต้องการประสบความสำเร็จในสิ่งใด ในนิทานอีสป เมื่อกบขอนายจากพระเจ้า พระองค์ประทานขอนไม้มาให้ กบเล่นสนุกอยู่กับขอนไม้ที่ไม่เคลื่อนไหว ต่อมาเมื่อกบต้องการนายที่ยิ่งใหญ่กว่าขอนไม้ พระองค์ก็ทรงประทานนกกระสามาให้ และตอนจบของนิทานก็คือนกกระสากินกบเหล่านั้นจนหมด ถ้าคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเป็นคนยิ่งใหญ่ คนที่ตามหลังจะต้องต่อสู้และตึงเครียด แต่ถ้าคุณเลือกคนธรรมดาให้อยู่หน้า คนที่ตามหลังก็จะมีเวลาผ่อนคลาย คนเราคิดว่าผู้ที่เข้มแข็งและฉลาดเป็นคนโดดเด่นเป็นคนสำคัญ และด้วยเหตุนี้เขาจึงเลือกนายกรัฐมนตรีที่เข้ามาลากจูงประเทศชาติ เหมือนกับเป็นหัวรถจักรดีเซล คนประเภทใดที่ควรได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีกันหนอ ขอนไม้ที่ทื่อๆซิ ผมตอบ ไม่เห็นมีใครเหมาะสมกว่าดารุมาซัง ดารุมาซังหรือตุ๊กตาแห่งความหวังเป็นตุ๊กตาไม้ของชาวญี่ปุ่นที่ทำจากกระดาษวาชิ ด้านในกลวงแต่ตรงส่วนก้นมีการถ่วงน้ำหนักคล้ายคลึงกับตุ๊กตาล้มลุกซึ่งลักษณะอ้วนกลม มีต้นแบบมาจากภาพวาดของพระโพธิธรรม ไม่มีแขนและขามีจุดเด่นคือไม่มีลูกตาสีดำมีคิ้วกับหนวดเคราดก ที่ต่างซ่อนความหมายไว้อยู่บนใบหน้ามากมาย ดารุมาซังเขาเป็นคนที่ผ่อนคลาย ผาสุก ที่นั่งภาวนาอยู่ได้เป็นปีๆโดยไม่เอ่ยวาจาสักคำ ถ้าคุณผลักเขาทีหนึ่ง เขาก็จะล้มตัวลงไปแต่ด้วยการยืนหยัดโดยไร้อาการต่อต้าน เขาก็จะลุกขึ้นมานั่งในท่าสมาธิอย่างเดิมเสมอ ดารุมาซังไม่ใช่เพียงนั่งอย่างเกียจคร้านไขว้ขาและซ่อนมือไว้เท่านั้น เขาจะถลึงตาอย่างเงียบๆใส่คนที่ต้องการจะดึงแขนขาของเขาออกมา ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยโลกก็จะไม่สามารถดำเนินต่อไปได้โลกจะเป็นอย่างไรถ้าปราศจากการพัฒนา ก็ทำไมคุณต้องพัฒนาด้วยเล่าหากอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นจาก5% เป็น10%ความสุขจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวด้วยหรือเปล่า จะมีอะไรผิดปกติหรือถ้าอัตราเติบโตทางเศรษฐกิจเท่ากับศูนย์ นี่มิใช่ภาวะทางเศรษฐกิจที่มั่นคงกว่าหรือ จะมีอะไรดีไปกว่าการอยู่อย่างเรียบง่ายและทำอะไรอย่างสบายๆอีกล่ะ ผู้คนพยายามค้นคว้าเรียนรู้ว่าธรรมชาติมีกลไกการทำงานอย่างไรและนำธรรมชาติมาใช้สอย โดยคิดว่าการทำเช่นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติตราบจนถึงปัจจุบัน ผลลัพธ์ปรากฏออกมาแล้วว่า ดาวเคราะห์ดวงนี้เต็มไปด้วยมลภาวะ ผู้คนกำลังเคว้งคว้างสับสนและเราได้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่แห่งความวุ่นวาย ในไร่นาแห่งนี้เราได้ทำเกษตรกรรมแบบไม่กระทำและกินธัญญาหาร พืชผักและส้มที่ถูกสุขอนามัยและมีรสอร่อย เพียงการดำรงชีวิตที่แนบสนิทกับต้นทานแห่งสรรพสิ่งก็เป็นสิ่งมีความหมาย และเป็นความพึงพอใจขั้นพื้นฐานชีวิต ก็จะเป็นลำนำเพลงและกาพย์กวี เกษตรกรมีกิจวุ่นวายมากเกินไป เมื่อผู้คนเริ่มศึกษาวิจัยโลกและตัดสินว่ามันเป็นสิ่งดีถ้าเราทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น งานวิจัยทั้งหมดของผมอยู่ในทิศทางของการไม่ทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้น ประสบการณ์ 30 ปีที่ผ่านมาได้สอนผมว่า เกษตรกรจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ ถ้าทำอะไรให้น้อยจนแทบไม่ทำอะไรเลย ยิ่งผู้คนทำอะไรมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งสังคมพัฒนามากขึ้นเท่าไหร่ ปัญหาต่างๆก็เกิดมากขึ้นเท่านั้น การที่ธรรมชาติเสื่อมสภาพไปอย่างรวดเร็ว ทรัพยากรต่างๆร่อยหรอลงไป จิตวิญญาณของมนุษย์ป่วยไข้และแตกสลาย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่มนุษยชาติพยายามเอาชนะสิ่งต่างๆ แต่เดิมมาไม่มีเหตุผลที่จะต้องก้าวหน้าและไม่มีอะไรที่ต้องทำ เราได้มาถึงจุดที่ว่า ไม่มีหนทางอื่นอีกแล้วนอกจากกระทำการเคลื่อนไหวที่จะไม่ทำการอันใดทั้งสิ้น ผมเฝ้าสงสัยว่าเหตุไฉนปรัชญาของผู้คนจึงได้หมุนเร็วเสียยิ่งกว่าการแปรเปลี่ยนของฤดูกาล ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าวิธีการมองดูธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่ง